ค่ะ ที่น้องเบสกับบอสบิ๊กเพิ่นจิ้นกันนั่นนะพี่น้องก็มีดราม่าขึ้นมาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มี FC และก็ความคิดเห็นบ่ตรงกันค่ะ และตอนนี้ก็มีการแสดงละครกับพี่แจมเข้ามานะคะตะกี้กะน้องเบสจิ้นกับบอสบิ๊กอย่างเดียว FC โตเกียวเพิ่นก็มักนะคะ อยากให้เป็นแฟนกันอีหลีจริงๆจังซี่นะเนาะค่ะ แต่พอน้องเบสไปแสดงหนังนะคะ เรื่องตามหารักที่ถูกลืมหั่นนะที่นี่ก็มี FC พี่แจม FC น้องเบสก็อยากให้เขาเจ้าเป็นแฟนกันอีกจังซี่นะ เสร็จแล้วที่นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเคยไปแคสบทเด้พี่น้อง แคสบท LGBT 2 เรื่องพุ่นนะคะเพิ่นเคยไปแคสนะคะก่อนหน้านี้นะคะ เสร็จแล้วที่นี่นะคะน้องเบสก็ออกมาเว้าค่ะว่าน้องเบสน่ะไม่มีทางที่จะเลิกจิ้นกับบอสบิ๊กเด้พี่น้องก็คือจะจิ้นต่อไปหั่นล่ะค่ะแบบไม่เลิกบิ๊กจังซี่นะค่ะบ่เลิกจิ้นกันเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีลุ้นอีกค่ะในอนาคตค่ะว่าจะเป็นแฟนกันหรือจะเป็นครอบครัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่ก็มีแต่คนเชียร์ค่ะพี่น้องเพจใหญ่ๆเพิ่นก็พากันเชียร์เนาะเพราะสองคนนี่น่ารักกันคบกันก็น่ารักเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้น้องเบสก็ออกมาโพสต์ออกมาพูดเลยนะว่า ไม่ว่าใครจะมองหรือตัดสินหนูยังไงก็แล้วแต่เป้าหมายหนูเป้าหมายเดียวเลยก็คือหาเงินให้ครอบครัวให้ตัวเองเพิ่นวางสีเนาะน้องเบสว่า ให้อยู่มีความสุขที่สุดก็แค่ผู้หญิงคนนึงครั้งนี้น้องเบสยังพูดต่อไปอีกเลยนะคะว่า ก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่หาเงินแค่นี้แหละค่ะเพิ่นวางสีเนาะแล้วก็ไม่ว่าเราต้องไปทำงาน แต่ก็โดนด่าเราก็ต้องทำให้เพราะคนที่บ้านเรารออยู่เพิ่นวางสีกระถือความเพิ่นในพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้แต่งโตลูกเกาหลีเกาใจเด้อพี่น้องเด้อคนอื่นเขาก็ชมเบิดค่ะ ทั้งแม่เฟิร์นแม่หยังคือส่วนหลายนี่จะชมพี่น้องเราก็ให้คะแนนแบบเต็มพันเลยนะคะ แต่ยังมีติงปยออาจจะเป็นติงทั้งฝ่ายนั่นก็ได้พี่น้องมาคอมเมนต์เด้อว่าหล่อตรงไหนเหรอว่าสารก็หล่อทุกตรงนั่นนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่หล่ออินเตอร์นะคะหน้าเหมือนเกาหลีเลยขนาดไม่ได้ศัลยกรรมเด้อพี่น้องเด้อนั่นละย้อนว่าเขาเป็นติงอีกฝั่งหนึ่งอะนะพี่น้อง ที่นี่ โอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่ได้อวดรวยเด้อจ้ะเพิ่นโพสต์ความสำเร็จจ้ะเพิ่นโพสต์รูปบ้านเลยค่ะ เพิ่นบอกว่าจะส่งท้ายปีเก่าแล้วให้ของขวัญตัวเอง ต้อนรับปีใหม่ถึงแม้จะอยู่อาศัยคนเดียวก็ช่างมันอุ้ยพี่น้องคอยว่าอันนี้เป็นพระราชวังเลยนะคะสวยงามและอลังการมากนะคะ เป็นบ้านที่ทุ่งเศรษฐีใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนทันทีที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์รูปบ้านนะ เพิ่นกะโทรสายด่วนหาบอสบิ๊กเลยค่ะ เพราะว่าสองคนนี้เพิ่นรู้จักกันเพิ่นเป็นเพื่อนกันนะคะ โอเค คุณป๊อกธนูกราฟิกนะคะ ไม่สบายนะ แล้วก็ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ให้พักรักษาตัวจนกว่าจะหายเด้อ แถมบอสบิ๊กเพิ่นก็ยังเหมารถตู้ เหมารถตู้ไปส่งถึงขอนแก่นเลยค่ะ FC ก็บอกว่าขอให้ป๊อกธนูนี่หายไวๆเด้อ เพราะว่าน้องบ่สบายหั้นนะเนาะค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีจ้า